ลองเลยนะ ไฟที่เราใช้อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะขาตั้งตัวนี้ในราคาไม่แพงมากนี่ผมชอบตรงที่เขาซีมี safe นะครับ เวลาที่ อุปกรณ์เราตกเราเราปลดเราเผลอปลดนะเนี่ยครับ มันจะไม่ตกลงมาทันทีไหมมันจะมีเหมือนลม เหมือนโชคลม safe ดีเลยนะครับ อันนี้นะอันที่สองนะมีไหม อีกข้อหนึ่งอ่ะมีไหม เฮ้ยมีเหมือนกันเว้ย เออ เจ๋งครับโอเคเลย อย่างนี้ถือว่าโอเคครับ ถือว่าพอใจเลยครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ในเรื่องความสูงนะครับก็ให้มาถึง สองจุดแปด เมตร ก็ถือว่า เหลือเฟือครับในการทำงานนะครับ